นางเอกรุ่นใหญ่ปลื้มใจลูกสาวคว้าทุนเรียนวิศวะ มหาลัยดังระดับประเทศ เติบโตอย่างมีคุณภาพทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆสำหรับน้องเนย ลูกสาวคนเล็กของคู่รักนักแสดงรุ่นใหญ่ กวางกมลชนกและน็อตนุติ เขมโยธิน ที่ตอนนี้เรียนจบแล้ว และกำลังจะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และล่าสุดกวางกมลชนกก็ดีอกดีใจจนเก็บไว้ไม่อยู่ เมื่อรู้ว่าตอนนี้น้องเนยสอบสัมภาษณ์ผ่าน และกำลังจะได้เป็นนักศึกษารั้วจุฬาตามรอยพี่เนทลูกชายคนโตไปติดๆ โดยกวางได้เผยว่าข่าวดีผ่านอินสตาแกรมเปิดเผยว่าน้องเนยที่ได้ทุนการศึกษาเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ พร้อมเขียนข้อความว่า Congratulations to เนย for I S E C U Scholarship แฮชแท็กนักเรียนทุน แฮชแท็กเด็กวิศวะจุฬา แฮชแท็กชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก ขอขอบคุณภาพครอบครัวกวางกมลชนก ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ